สวัสดีคุณเคครับ
สวัสดี ค่ะคุณเค
สวัสดีครับ
เคอายุเท่าไหร่เค
อายุ27ปีครับพี่
โอ้
เรื่องราวของเควันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
อืม
ก็คือประมาณว่าผมอะกับแฟนเก่าอะโดนพ่อแม่ที่บ้านแฟนเก่าเขากีดกันไม่ให้เรา ได้คบหากันนะครับพี่
ค่ะ
เขาไม่ชอบเคเหรอ
อืม
ก็ว่าอย่างนั้นก็ได้นะเขาบอกเหตุผลมาว่าเพราะว่าฐานะทางบ้านทางการเงินแล้วก็ฐานะทางสังคมอะไรประมาณเนี้ย
อ
อืม
ื
มนรักลูกทุ่
มโอเ
อืม
งเลยไอ้ขาวเอ้ย
ค
อืม
คือเราอะคบกันมาประมาณปีนึงได้ แล้วคราวนี้ก่อนหน้านี้พ่อแม่เขาดีกับผมมากเลยครับพี่เขาเป็นครอบครัวแบบเชื้อสายจีนนะครับพี่
ครับ
ส่วนผมมาไทยไทยแท้เลย
ค่ะ
อืม
แล้วก็เขาก็ปล่อยให้เราคบหากันประมาณปีกว่าแล้วอยู่ๆเขามาบอกเลิกผมประมาณมีนาที่ผ่านมาครับว่าที่บ้านไม่โอเคอยากให้เลิกกันเพราะว่าเรื่องฐานะบ้าง เรื่องรูปร่างเราบ้างเขาอะอยากได้ให้ลูกเขาคบกับคนที่มีฐานะที่เหมาะสมกันเขาบอกอย่างนี้ว่าเราอะทั้งคู่ไม่เหมาะสมกันเลยไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามอะไรประมาณนี้ครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็ไม่มีแสดงอาการหรือว่าอะไรเลยเพราะว่าผมค่อนข้างดูแลลูกสาวเขาดีอยู่ประมาณนึงครับและคราวนี้ผมก็เลิกกันไปได้ประมาณเกือบ2 เดือนแล้วผมก็มีคนเข้ามาผมก็เลยบอกแฟนเก่าว่าผมจะไปเริ่มคุยเริ่มต้นใหม่แล้วนะเหมือนว่าจะบอกลากันดีเราก็ไปเริ่มต้นคุยกับคนใหม่ได้ประมาณ2 อาทิตย์ครับคนนี้เราคุยกันแล้วรู้สึกถูกคอกันมากแบบแป๊บเดียวความสัมพันธ์ไปอย่างรวดเร็วเลยครับราคาเนี้ยคนเก่าเขาก็มาขอเราคืนดีขอโอกาสอีกครั้งได้ไหมให้เรากลับไปหาเขาอะครับ
อืม
อ่าแล้วบ้านเขาล่ะคะ
แล้วยังไงแล้วกูตัวผอมแล้วหรือไงแล้วกู ฐานะกูดีขึ้นแล้วไงมึงถึงกลับมา อ่ะต่อค่ะคุณเค
<laughs> คืออย่างนี้ที่เขาให้เหตุผลว่าบางทีคนเราอ่ะก็จะรู้สึกได้ก็ต่อเมื่อเสียของสิ่งนั้นไปแล้วอะไร
จ้ะ อ่า
ไม่แล้วพ่อแม่เขาโอเคเหรอคะเขาบอกไหมอ่ะ
เออ
คือพ่อแม่เขายังไม่ทราบนะว่าเขามาบอกผมอย่างนี้คือเขาบอกว่าเดี๋ยวเราจะหาทางกันแต่ว่าเขาอาจจะไม่ปล่อยมือเราอีกแล้วเพราะว่าตอน
อืม
อืม
นั้นเขาบอกว่าโดนพ่อแม่เขากดดันมากคือเขาเป็นลูกสาวคนเดียวของบ้านนะครับ
อืม
แล้วเขาก็โดนพ่อแม่เขากดดันอารมณ์บ้านจีนเนาะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะขนาดไหนแต่ว่าเขาบอกว่าเขาโดนกดดันมากจนไม่ไหว
เอาแล้วใจเคล่ะใจเคอยากกลับไปไหมอ่ะ
บอก คือในใจผมอะครับผมก็ยังรักคนเก่ามากกว่าคนใหม่เนาะเพราะว่าเรา
อืม
มันเพิ่งเริ่มอืม
ด้วยเรื่องของความผูกพันด้วยละมั้งครับ
ค่ะ
ครับแต่ว่าเอาจริงๆแล้วตอนเลิกกันอะเราไม่ได้เลิกเพราะว่าเราหมดรักเขาหรือว่าเราไม่ได้รักกันแต่ว่าตอนนั้นมันดูเป็นไปไม่ได้ในซะไปหมดเลยอะครับ
มันยังไงอะคะแบบคุณเคยอธิบายหน่อยได้ไหมเหมือนบ้านผู้หญิงเขารวยมากเลยเหรอหรือว่าคุณเคไม่มีรายได้ขนาดไหนพี่
อ๋อเปล่าครับผมก็เป็นพนักงานประจำเนี่ยครับส่วนเขาเป็นเจ้าของธุรกิจนิดๆหน่อยๆแต่ก็มีฐานะดีกว่าเราแน่นอนอะไรประมาณนี้ครับเรื่องทางฐานะเรื่องอะไรแบบนี้ผมไม่เคยโกหกพ่อแม่เขาเลยผมบอกเขาตลอดบอกทุกอย่าง
อยากรู้อ่ะ
ว่าเราเป็นคนยังไงยังไงบ้างแล้วก็เขาอ่ะค่อนข้างไม่ค่อยชอบผม
อืม
เพราะว่าผมอ่ะเหมือนไปรับลูกสาวเขาตอนเย็นๆไปกินข้าวอะไรแบบเนี้ยแล้วผมค่อยกลับไปส่งที่บ้านก็คือเราก็คบหากันเหมือนเป็นแฟนปกติครับป้าเขาค่อนข้างจะบอกว่าเหมือนเราทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของลูกสาวเขาเลย
มันก็ไม่เกี่ยว
เขาพูดต่อหน้าเราเหรอหรือว่าเราฟังสิ่งเหล่านี้จากลูก
เขาบอกจากลูกครับ
มันก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องสถานะนี่ค่ะเพราะว่าเราก็ดูแลลูกสาวเขาได้ปกติ
เรื่องฐานะใช่ไหม
แต่เวลาเขาเจอหน้าเราเขาก็ดีใช่ไหม
แต่ว่า ดีครับก่อนหน้านี้ดีมากครับตลอดเวลาที่คบกันนะครับ
อืมแล้วจุดเปลี่ยนจากดีมันกลายมาเป็นไม่ดีมันพลิกไปตรงไหนอะ
เหมือนป้าเขาอะเห็นผมมารับลูกเขาบ่อยๆแล้วคนแถวๆนั้นเขาก็เริ่มถามแล้วว่าไอ้คนนี้ใครมารับลูกประจำเลยอะไรประมาณเนี้ย เขาก็บอกว่าเพื่อนๆเพื่อนๆจนเขารู้สึกรำคาญแล้วมั้งครับว่าใครมารับประจำ เขาก็เลยแบบไปคุยกับพ่อกับแม่กลายเป็นแบบสุมหัวคุยกันแล้วไม่ชอบผมขึ้นมาซะงั้นอะ
อืม
ประมาณนี้ครับ
อืม
อืม
แล้วก็คราวนี้เหมือนเขาอะก็ต้องแอบมาหาเรานะเพราะว่าพ่อแม่เขาอะยังไงก็จะไม่ให้เจอเราแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
โห
เขาก็จะแอบแบบว่ามาหาเราเพราะว่าเขาหนึ่งเขาทำงานกับที่บ้านคือรับธุรกิจต่อจากที่บ้านเขายังต้องทำงานกับพ่อกับแม่เขาอะไรเขาก็ยังต้องอยู่บ้านหลังเดียวกับพ่อแม่ นั่นคือสาเหตุที่เขามาบอกเลิกเราเพราะว่าเขาจะอยู่กับที่บ้านไม่ได้เลยคือที่บ้านเขาแบบกดดันมากครับ
อืม
แล้วถ้ากลับไปคบกันล่ะคะ
อืมชีวิตต้องเป็นแบบนี้เหรอ
เขาจะยังไงคะ
คือเขาอะอยากให้เราแอบคบกันไปก่อนเพื่อให้พ่อแม่เขาเย็นลงนิดนึงเพราะว่าตอนนี้เขาบอกลูกสาวเขาอย่างนี้นะว่าเหมือนเราอะจะมาเกาะลูกเขากินหรือเปล่าบอกว่าดูหน้าเราแล้วไม่น่าไว้ใจ
อืม
มันไม่ใช่คนดีหรอกอะไรประมาณนี้
แต่สารทั้งหมดอะเราเอามาจากลูกสาวเขาใช่ไหม
จริงๆตอนแรกอะผมจะขอโอกาสได้เข้าไปเจอหน้าพ่อแม่เขาไปคุยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแม่เขาอะก็คุยไลน์กับผมอยู่เป็นปกติอยู่แล้ว
อืม
ปกติแล้วก็จะสวัสดีวันจันทร์อะไรอย่างนี้แม่นะ แล้ว
อืม
แม่เขาก็คุยกับผมดีมากแล้ววันนั้นนะผมจะขอโอกาสผมก็พิมพ์ไปยาวเลยไปเรียงความแม่เขาอ่านมาแล้วบอกว่าฉันไม่ต้องการให้เธอมายุ่งอะไรแล้ว ให้เธอไปมีครอบครัวที่ดีกว่านี้เธอไม่ต้องมาแล้วแหละ
อืม
อะไรประมาณนี้ครับเหมือนแม่เขาอะเป็นคนชอบพิมพ์คุยกับลูกในไลน์อะครับแล้วเขาก็แคปข้อความที่แม่เขาพิมพ์มาให้ผมดู
อืม
ว่าแม่เขาพิมพ์มาอย่างนี้จริงๆแล้วก็เห็นแล้วเราก็โอ้โหเสียใจนะเพราะว่าเราก็เคารพพ่อกับแม่เขาเหมือนพ่อกับแม่เราเลยเนาะตอนเราคบหากันอะ
อืม อืม
อืม
เขาก็
แต่เขาไม่ได้พิมพ์บอกคุณเคโดยตรงใช่ไหม
ไม่ครับไม่ไอ้นี่
อ๋อ
เขาคุยกับลูกเขาเองแต่ว่าลูกเขา
เหมือนเขาคุยกันกับลูกแล้วแคปมาให้ดู
อื ม
คนใหม่เป็นยังไงบ้างคะครอบครัวไปรู้จักครอบครัวเขายัง
อ๋อ อย่างนี้นะครับพี่เขาเป็นเพื่อนของเพื่อนผมอีกทีนึงแต่ว่าเราอ่ะไม่เคยได้โคจรมาคุยกันเลยนะช่วงนั้นเราก็ไปดื่มบ้างอะไรกับเพื่อนก็ได้เจอเขาบ้างอะไรเงี้ยเราก็ได้คุยกันเขาก็พยายามทำให้ดูว่าเราไม่ต้องกังวลเรื่องที่ผ่านมานะคือเขารู้ว่าผมมีปัญหาอะไรเขาก็พาผมไปเจอพ่อแม่เลย
อืม
โอ้โหแล้วบ้านนู้นก็รับได้ปกติมีความสุข
อืม
บ้านนู้นพ่อแม่เขาก็เหมือนพ่อแม่ฝั่งเนี้ยครับ คล้ายๆกันเลยเพราะว่าคือคบแรกๆเนาะเขาก็ดีกับเราเหมือนกันเลยอะผมก็หลอนๆไงบ้านใหม่ก็โอเคครับไอ้นี้คบกันมาเดือนครึ่งแล้วครับพี่ก็ยังโอเคอยู่ครับ
อ่ะ อืมอืมอ๋อมันก็เร็วเหมือนกัน
อืม
มันก็
ใช่มันก็เร็วอยู่อ่ะ
มันก็ยากที่จะพูดอะวันที่แฟนเก่าของเราขอใช้คำว่าแฟนเก่านะจะได้ไม่งงนะ
รวดเร็วครับ ครับ
มาบอกเลิกเราอะเขาบอกเลิกด้วยอาการไหนอะเขาได้เราเห็นถึงความพยายามในการที่เขาจะสู้เพื่อเราบ้างไหมวะ
เขาเป็นคนไม่ค่อยบอกอะไรตรงๆเขาคิดว่าแบบการที่เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาพูดอะไรประมาณนี้จะเป็นการรักษาน้ำใจเรามากกว่าเขาเป็นคนประเภทนี้นะพี่นะวันนั้นนะเขาก็พิมพ์ข้อความมาแบบยาวเลยโอ้โหไปเรียงความผมก็เลยเข้าไปในรถไปนั่งวิดีโอคอลกับเขาเขาก็ร้องไห้ตาบวมเลยนะผมเนี่ยแหละเราก็โดนอะไรมาเราก็ได้คุยกันด้วยเหตุผลอะไร
อืมอืม
คืนแรกอ่ะผมก็ยื้อกับเขาแหละว่าอย่าเพิ่งเลิกกันเลยให้ใจเย็นๆก่อนเพราะว่าตอนนี้เหมือนโดน พ่อแม่รุมหมดเนาะ
อ่ะคือเขาก็เสียใจแหละกับการเลิกลาเขาก็ไม่ได้มาแบบ
อืม ไม่ได้แบบว่าปล่อยมือง่ายๆ
ทิ้งทิ้งขว้างๆ ใช่ อ่ะเขาก็ไป
พี่อยากรู้แค่นั้นแหละ
ฝั่งนั้นอ่ะโอเคคุณเคจะถามว่า
ผมอ่ะ ควรที่จะให้โอกาสเขาดีไหมหรือว่าเราควรที่จะเริ่มต้นใหม่เลยดีกว่าครับ
ถามใครก่อนคะ
แล้วใจเราไปทางไหนอะเค
<laughs> เอาไปทางพี่ต้นหอมก่อนก็ได้
อ่ะ
ฮะ
อ่ะนี่ไง
งั้นก็ไปเลยอ่ะเอาเลย
ไปเลยพี่เอาถามเลย
ไม่ใช่หมายถึงว่าแล้วใจเราอะ
พี่ต้นหอมเปิดมาแล้ว
แฟนเก่ากับแฟนใหม่เราไปทางไหนมากกว่ากันแล้วถ้าเราเลิกกับคนใหม่เราจะเสียดายไหม
นี่แหละครับพี่คนใหม่เขาก็ไม่ได้ผิดอะไรผมก็มองว่าเขาไม่ได้ผิดอะไรเลยแต่ว่าอาจจะเป็นผมเองที่ผมอะยังลังเลอยู่ว่าจะยังไงถ้าสมมติว่าผมเลือกทางใดทางหนึ่งไปแล้วผมก็ต้องรับผลที่ตามมาให้ได้
ใช่มันต้องเลือกหักหานน้ำใจหนึ่งคนแหละ ในเหตุการณ์เนี้ย
ใช่ครับ ใช่ใช่แล้วอย่างผมเนี่ยเพิ่ง27 ปีอะพี่ มันยังไม่ได้ผ่านประสบการณ์อะไรมามากมายผมอยากรู้มุมมองของพี่ๆมากกว่าว่าเป็นยังไงบ้างครับเรื่องอย่างนี้ครับ
จริงๆก็เอาการตัดสินของพี่มาเป็นเกณฑ์วัดไม่ได้หรอกพี่เป็นคนที่แอนตี้เรื่องครอบครัวของแฟนพี่จะมองคนกลางว่าคนกลางอ่ะ มีความเด็ดขาดมากน้อยขนาดไหนแต่ทีเนี้ยสังคมมันไม่เหมือนกันไงไอ้น้องแฟนเก่าเนี่ยมันดันอยู่ใต้อานัตพ่อแม่มาโดยตลอด
อืมใช่
อยู่ๆวันนึงจะให้ออกมาวันนี้พรุ่งนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าให้พี่เลือกพี่รู้สึกว่าถ้าใจเราอ่ะยังอยู่กับคนเก่าอ่ะ ก็สู้มันไปอีกครั้งหนึ่งวะแต่ให้รู้ปัญหาแล้วว่ากูมีปัญหาแบบนี้ แล้วเราก็ให้เวลากับคนกลางถามเขาว่าเขาจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไง มันต้องอยู่อีกนานแค่ไหน แล้วพอถึงวันนั้นอ่ะเราเคค่อยถามตัวเองว่ากูจะอยู่แบบนี้ไปตลอดได้ไหม หลบๆซ่อนๆอ่ะสำคัญอยู่ที่คนกลางแหละให้ความมั่นใจเราได้มากขนาดไหนอ่ะ
ครับพี่
เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราไปหาคนใหม่ใช่ป่ะมันก็ยังมีความรู้สึกคาใจกับอีกคนเก่าอ่ะมันเหมือนมันไม่จบอ่ะมันคำตอบมันไม่ชัดเจนอ่ะอายุ27อ่ะมันยังมีเวลาเรียนถูกเรียนผิดอีกเยอะวะอ่ะเสียเวลาไปสักปีนึงลองดูได้ปีนึงเนี่ยมึงจัดการกับพ่อแม่มึงได้ไหมถ้ายังไม่ได้ไอเวที่ขอตังค์พ่อแม่ โอกาสที่ออกจากพ่อแม่ยากมากพี่บอกเลยไอ้ระบบกงสีอ่ะ เขาต้องออกมาหางานข้างนอกเมื่อไหร่ไม่ใช้เงินพ่อแม่เมื่อนั้นจะเป็นไทยแต่คือก็ให้เคลองไปคุยกับเขาก่อนนะว่าเขาวางแผนไว้ยังไงคือผู้หญิงอ่ะเวลาที่มันเสียแฟนไปแล้วอ่ะมันเคยสูญเสียไปแล้วอ่ะพอเคกลับมามันจะรักษาหน้าดูเลยมันจะไม่กล้าเสียไปอีกแล้วอ่ะแบบหุยวันนั้นกูเสียไปกูเจ็บมากอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่เขาก็บอกอย่างนี้แหละครับพี่
เขาจะรักษาเคอย่างดีแต่ไอการรักษาเนี่ยเขาก็ต้องแก้ปัญหาให้ด้วยแล้วเคค่อยไปตัดสินใจอีกทีนึงว่าแก้ได้ไหมแต่ผู้หญิงคนใหม่อ่ะเมื่อไหร่เทแล้วอ่ะให้จำไว้เลยนะว่าโอกาสที่จะไป return กับเขายากมากพอเขาเจ็บแล้วเขาจะจำเพราะเขาไม่ได้ผิดอะไรนะอันนี้เป็นความคิดของพี่นะแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเคก็ต้องเลือกเองอยู่ดีแหละเพราะว่าคนเก่าอ่ะกลับไปอ่ะมันกลับไปพร้อมปัญหาเพียงแต่ว่ามันความรักมันยังคาใจอยู่เหมือนไปหาคำตอบอ่ะว่าเรายังอยากหาคำตอบกับคนเก่าเรากลับไปหาคนเก่าแต่ถ้าเราอยากตัดปัญหากูไปคนใหม่เลย
จริงๆเราสองคนก็คุยกันในเวแบบพี่หอมเนี่ยแหละครับ ว่าจะอย่างนี้
แต่
อ้าวคุยกันแล้วนี่
ก็มีคำตอบแล้วนี่มึงโทรหากูทำไมเค
ไม่
มึงให้พวกกูเครียดทำไม
อ่ะมีแต่ไหม
แต่อย่างนี้พี่
อืม
ไอคนใหม่เนี่ยอยู่ๆเราเลิกโดยที่เหตุผลอย่างนั้นมันจะตัดสังคมผมทั้งหมดออกไปเลยอะครับ
เอา
ก็คือ
อ๋อเขาเป็น
เพราะว่าดันเป็นเพื่อน
เขาอะ
คนในเพื่อนทั้งหมด
เก่าเพื่อนของเพื่อนอีก
เขาเป็นเพื่อนของเพื่อนผมที่แบบเขาสนิทกันมากนะ
เอาก็ต้องยอมรับสิ
เขาไม่คิดว่าผมอะจะทิ้งเขาไปไหน
เอา
ของตาย
บ้าเหรอคิดงี้ได้ไงแล้ว
เอ๊ทัศนคติอันนี้เป็น
ใช่ใช่ใช่
อันนี้เป็นทัศนคติที่ก็น่ากลัวอยู่
เรื่องทัศนคติ
นางเด็กเหรือมั้งหรือมัน
อืม
นางอายุเท่าไหร่อ่ะแฟนเก่าอ่ะ
เด็กแล้ว 27
30ครับ30
โอ้ยโตกว่าเราอีก
ชิบหาย30ยังอยู่ใต้อานัตพ่อเลย
คือเขาอะเป็นคนดูแลกิจการของที่บ้านอะต่อจากพ่อแม่เขาแบบเต็มตัวแล้วแหละ
อืมพ่อแม่อายุเท่าไหร่ครับโทษนะ
เออ
พ่อเขาอายุ66ปีครับแม่เขา 50 58
ประมาณ อืมอุ้ยยังแรงดีอยู่ทั้งคู่เลยอ่ะเออยังมีแรงสู้อยู่อย่างหนักหน่วงอืม
ใช่ไม่มีทางเว้ย
ลองไปเช็คดูว่าแฟนเก่าเรามีโอกาสจะวีดพ่อแม่ได้ไหม
<laughs>
อืม
มี
ผมก็ถามเขาแหละว่าแม่เริ่มไอบ้างหรือยัง
แม่เริ่มไอบ้างหรือยัง <laughs> มึงยังไปเช็คพ่อแม่เขาอีเค
ยอมนะ
มึงก็แค่แบบว่า
ยอมครับยอม
เธอวันหนึ่งเธอจะกล้าวีดบึ้มพ่อแม่เธอเพื่อฉันไหมเธอไปกลับถามตัวเองดีๆนะเคก็ต้องชั่งน้ำหนักบางทีผู้หญิงแบบเอ้รักกูจริงหรือห่วงก้างมึงเอาดีๆนะเคเพราะว่าทาง
อ่า
ผมก็คิดว่าเขา ห่วงก้างหรือเปล่าหรือว่าเขารักเราจริงแต่เขาบอกว่านะว่าเขารักเราจริงๆเขาอยากได้เรากลับไปจริงๆแต่เดี๋ยวเขาจะหาวิธีการที่มันไม่วิดบึ้มอะพี่แต่ว่ามันอาจจะต้องคุยกันหน่อยว่าเป็นเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
เอางี้
ก็อาจจะเข้าใจเราผิด
งั้นยื่นโอเคเธอไปจัดการเคลียร์พ่อแม่เธอก่อนเธอเคลียร์ได้เราถึงเคลียร์คนใหม่ให้
นั่นนะผมก็ว่าควรจะเป็นอย่างนั้นนะ
อย่างนี้
ไม่ใช่เราทิ้งคนไหนแล้วก็เราก็ไปเขา
อ่าอีเคก็
ใช่ดิเคก็วันนั้นเขาทิ้งเราอะ วันนี้ต้องทำอะไรเพื่อเราดิให้กูไปร่วมชะตากรรมได้ไงวันนี้ผู้หญิงใหม่กูดีจะตายครอบครัวเขาก็ดีกูเปลี่ยนละเปลี่ยนความคิดเห็น
ไม่ได้สงสารผู้หญิงคนใหม่ถ้าทำแบบเนี้ย
ก็คือว่าเคไปบอกผู้หญิงคนเก่าก่อนว่าเคลียร์ได้ไหม
ซึ่งไม่มีทาง
ให้ทำเลยถ้าเขาทำไม่ได้เคอยู่กับคนใหม่ แต่เคก็ต้องอัปเดตสถานการณ์นี้ให้กับคนใหม่ฟังเหมือนกันว่ามันมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้น
คนใหม่ที่ไหนจะยอมวะคนใหม่ก็ต้องโทรมารายการเราแหละ
งั้นไม่เอาเอ้ยงั้นเราเห็นแก่ตัวก่อน เราให้คนที่โทรมามีสิทธิ์เห็นแก่ตัว มึงเก็บไว้เป็นความลับเลยเคแต่ตอนนี้เพื่อนมึงฟังแล้วเพื่อนมึงต้องฟังแล้วเพื่อนมึงโทรบอกแฟนใหม่มึงแล้วว่ามึงลังเล ตอนนี้มึงจะไม่ใช่คนเลือกแล้วนะผู้หญิงจะเป็นคนบอกมึงเองว่าเฮ้ยถ้าเธอคิดถึงแฟนเก่าอ่ะเราเลิกกันเถอะนี่มึงระวังนะเคนะ
ครับพี่
คนต่อไปเค
คนต่อไปเอาใคร
พี่เติ้ลละกันครับ
ฟังมาขนาดนี้ <laughs> พอฟังมา อยากให้เคอย่าไปยุ่งกับคนใหม่เลยอะสงสารนะ
ใครให้เลิกกับคนใหม่เหรอ
เพราะว่า คือดูทางหนูไม่ เหมือนยังไงเคก็ ยังตัดใจจากเขาไม่ได้อะ
ก็คนใหม่มันเพิ่งเดือนเดียวอ่ะพลังมันยังไม่พอ
มันเพิ่งเดือนเดียวใช่ เหมือนดูทางเคอ่ะก็อยากจะกลับไปกับคนเก่านี่แหละแต่ว่าก็แค่ไม่ชัวร์ว่าเดี๋ยวกูต้องเจ็บอีกหรือเปล่า
มันแคร์เพื่อน
มาอันนั้นก็คือด้วยส่วนหนึ่งแต่อันเนี้ยประเด็นคือพอจะกลับไปคนเก่าก็ไม่รู้อีกว่าเดี๋ยวจะโดนแบบเดิมอีกหรือเปล่าซึ่งก็ต้องถามแหละว่าถ้าโดนแบบเดิมแล้วยังไงอ่ะ
ก็ออกมาใหม่
แล้วคือยังไงอ่ะ
นับหนึ่งใหม่
ซึ่งถามพี่ตอนนี้นะพี่รู้สึกว่าเขาน่าจะยากมากในการดิวกับ
พ่อแม่เนาะเพราะเขา30แล้วอะ
พ่อแม่เขานะ ใช่แล้วก็ตอนนี้ด้วย ทุกอย่างแวดล้อมอ่ะพี่ว่ามันไม่น่าจะทำได้ง่ายๆถึงขั้นเขาพูดว่าแอบคบกันแบบลับๆก่อนอ่ะ
เหมือนเอาเคกลับไปก่อนอะ
ให้ได้กลับมาก่อนน่ะให้ได้ว่ากูสบายใจว่าเคกลับมาหาเขาก่อนน่ะถามตัวเองดีกว่าเคว่าแล้วเรา happy จริงๆหรอพี่ว่ามันมีสิทธิ์เป็นไปได้เลยนะว่าคบกันหลบๆซ่อนๆจนวันที่แต่งกับเขาแล้วพ่อแม่เขาก็ยังเกลียดเคอยู่อ่ะ
ครับ
เคโอเคไหมอ่ะ
ผมว่าน่าจะอยู่กันยากครับพี่
เออเรา
อืม
ครับ
คือบางทีพี่เข้าใจแหละคนเรามันรักกันก็จริงแต่ มันไม่ได้แค่คนสองคนน่ะเราต้องยอมรับอ่ะ มันมีพ่อกับแม่เขาอีกซึ่ง มันดูยากมากเลยนะแล้ว
ใช่
ไอ้คันว่าเขาจะออกจากบ้านเขามาอยู่กับเคอย่างเงี้ยอ่ะสมมติถ้าไปเบอร์นั้นน่ะเคดูแลเขาได้ไหม
ผมก็บอกเขานะว่าผมดูแลเขาได้นะแต่ว่าอาจจะไม่เลิศหรูเหมือนที่พ่อแม่เขาดูแลเนาะ
แล้วมันรอดไหมเคว่า
ก็ต้องใช้เวลานิดนึง โอ้เขาไม่ออกไปจากบ้านแล้วครับผมรู้
นั่น
อืม
เพราะ
เพราะว่าเขาอยู่กับพ่อแม่มาตั้งแต่เด็กๆเนาะเขาเป็นคนในอานัตมาตลอดเลยเขาไม่เถียงสักคำ
อ๋อเหรอไม่เถียงสักคำเลยเหรอ
โอ้ยใช่ใช่ใช่เขาเป็นคน
พี่ว่าโอ้โห
โอ้งั้นยากแล้ว
เชื่อฟัง
มันจะเกิด revolution เพราะเราพี่ว่าถ้าเขามีสติหรือพี่ว่าเขาก็เลือกพ่อกับแม่เขานะเค
อ่ะคนเก่าอ่ะ แล้วต่อให้เขาไปวีดพ่อแม่เขานะพ่อแม่เขายิ่งเกลียดมึงโอเคมึงสอนให้ลูกกูปฏิวัติ
มันพี่ว่าเคต้องกลับไปพร้อมไอ้สิ่งที่เนี่ยคิด ทางแบบเลวร้ายไปเลยอะว่าไงพ่อแม่ก็ไม่ยอมรับแล้วเราจะต้องหลบๆซ่อนๆเขาไปแบบเนี้ยมันคงมีวันหนึ่งแหละที่เขาอาจจะยอมรับถ้าแบบโชคมันเข้าข้างเคหรือว่าเวลามันพิสูจน์แต่พี่ก็ไม่รู้ว่าวันไหนแล้วไม่รู้อะว่าถ้าเคเห็นว่าเอ้ยยังไงสู้เพื่อแฟนที่เรารัก ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราจะไปด้วยกันถ้าเคตัดสินใจแบบนั้นพี่ว่าก็กลับไปหาคนเก่ายอมรับผลที่มันจะเกิดขึ้นสำหรับคนใหม่อ่ะพี่มองในแง่ว่าถ้าไปบอกเขาได้แบบแฟร์ๆบอกเขาว่าเรายังรู้สึกกับคนเก่าอยู่แล้วเราไม่อยากเห็นแก่ตัวเอาเธอมาแบบถูกรู้ถูกกังอย่างเงี้ยเพราะเขาก็รู้สถานการณ์เคนี่
ครับเขารู้ครับ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะโอเคไหมถ้าจะกลับไปพร้อมแพ็กเกจนี้ว่ากลับไปยังไงพ่อแม่เขาไม่ชอบเราอยู่ดี
แล้วเคกับคนเก่าแค่ปีเดียวเองนะ
อืม
อืม
ก็
ก็อาจจะไม่ใช่ทั้งหมด
ใช่
ก็คิดเผื่อไว้นะ
อืมอ่ะฟังพี่หอมค่ะ
พี่อ่านค่ะ
ฟังพี่อ่านฟังฉันอีกรอบทำไมฉันก็เปลี่ยนความคิดเห็นไปมา
เค
ในอีเคสองคนยังไม่ได้อะไรเลยนะ
พี่หอมนะ
พี่จะนอกเรื่องซะหน่อยด้วยความที่เคเป็นคนพูดขึ้นมาเองว่าผมเป็นคนตัวใหญ่เคตัวใหญ่แบบไหนเหรอ
ครับ โอ้ผมน้ำหนักเป็น100 โลเลยพี่
สูงเท่าไหร่คะ
สูง173ครับมันไม่ได้สูงมากพี่แต่ผมเป็นคน
อ๋อตัวเท่าหนู
ตัวหนา
ใหญ่ใหญ่ด้วย fat หรือใหญ่ด้วย muscle
ๆผสมเลยพี่
หมีหุ่นหมี
ประมาณแบบป๊อปหรือโอ๊ตอ่ะ
ถ้าตอนนี้กับพี่โอ๊ตครับประมาณพี่โอ๊ต
เป็นคนตัวใหญ่
ก็น่ารักนะ
พี่คิดว่าถ้าถามใจอ่ะใจเรายังคงอยู่กับคนเก่าเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าพี่อั๋นจะเริ่มต้นสมมติว่าพี่อั๋นกระโดดลงไปเป็นตัวเคเองอ่ะพี่คงถามใจตัวเองก่อน เพราะฉะนั้นตอนนี้ใจพี่จะรู้แล้วว่าอ๋อฉันยังอยู่กับคนเก่าว่ะเพียงแต่มาติดเงื่อนไขนี้ สิ่งแรกที่พี่คิดว่าไม่ควรลังเลคือการที่เราไม่ควรอยู่กับคนใหม่ถ้าใจเรายังอยู่กับคนเก่าพี่อั๋นคิดว่ามันมีความเป็นไปได้สูงมากว่าเราเดินหน้าไปกับคนเก่าเพียงเพราะเราอาจจะดึงเขาเข้ามาเพื่อที่ให้เขาเป็นคนที่ช่วยเยียวยาเรา ในวันที่เราอาจจะรู้สึกเคว้งคว้างหรือเหงาหรือเปล่าพี่อั๋นไม่แน่ใจนะฮะแต่พี่คิดว่าถ้าเราเจอกับคนใหม่ที่เรารู้สึกว่ามันใช่อะใจเราจะไม่ลังเลที่จะย้อนกลับไปทางเก่าอะแต่ถ้ามันยังลังเลอยู่แปลว่าคนใหม่อาจจะยัง
ไม่ร้อยใช่ไหมคะไม่ชัวร์
มันก็จะไม่แฟร์ที่พูดเพราะว่าอะย้อนกลับไปในช่วงของวัยหนึ่งพี่อั๋นก็เคยอยู่ในสถานการณ์คล้ายๆกันคือเลิกกับคนเก่าอย่างสะบักสะบอมแล้วก็ไปเจอคนใหม่ซึ่งดีดีดีแต่ในที่สุดตอนพอมีคนใหม่คนเก่าดันกลับมาสิ่งที่พี่ทำโดยที่พี่ไม่รู้ว่าพี่จะได้กลับไปกับคนเก่าหรือเปล่าทันทีที่พี่เกิดความลังเลคือพี่เลิกกับคนใหม่เลยและพี่คุยกับตัวเองจบทีละเรื่องว่าไม่ว่าพี่จะได้กลับไปกับคนเก่าหรือเปล่าแปลว่าพี่ไม่ควรเดินไปกับคนใหม่ เพราะว่าพี่รู้สึกว่า ถ้าพี่จะมีคนใหม่พี่จะไม่ลังเลแต่นั่นคือพี่อันนะครับอ่ะก็ลองดูว่าเหมือนหรือต่างกับอีกอันนึงถ้าจะกลับไปกับคนเก่ากล้าที่จะเดินเข้าบ้านเขาพร้อมกันสองคนแล้วคุยกับพ่อแม่เขาไหม นั่งคุยแบบมนุษย์คุยกันอะแล้วบอกว่า ผมวันนี้อาจจะยังฐานะ ไม่ดีผมไม่ได้จนนะแต่ผมไม่รวย แต่ผมขยันแล้วผมรักลูกของป๊ากับม้าเนี่ย ผมจะพยายามเต็มที่ผมยังไม่ได้มาขอแต่งงานแต่ผมขอโอกาสในการให้ผมได้พิสูจน์ตัวเองได้ไหมครับ
คือจริงๆอะผมอะขอโอกาสอย่างนี้แหละครับที่จะได้เข้าไปแต่ว่าเขาไม่เปิดโอกาสให้เราเข้าไปเลยอะไรประมาณนี้ครับ
อ่ะไม่ก็บอกไป ไม่พูดทุกอย่างเลยบอกว่าแบบจริงๆแล้วอ่ะเราเลิกกันไปแล้วนะครับเราตัดสินใจว่าเรายังรักกันเราทั้งคู่ตัดสินใจว่าเราจะกลับมาคบกันซึ่งตอนแรกเราคิดว่าเราเลือกที่จะแอบคบกันโดยไม่ให้ป๊ากับม้ารู้แต่เราตัดสินใจใหม่ว่าจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นก็ได้ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นวิธีการดีกว่าที่ผมจะเข้าตามตอกออกตามประตูมากับป๊าเห็นด้วยไหมครับหรือมากับป๊าอยากให้เราแอบคบกัน
ทางนั้นฝ่ายผู้หญิงเขาก็ต้องแน่ใจในความเด็ดขาดของเขาเหมือนกันนะพี่เนาะ
เขาต้องทำเด้นะวันนี้เขาต้องทำเขาเป็นคนมาขอเลิกเราเขาต้องทำอะไรบ้าง
ใช่เพราะเขา เอาเคมาจากผู้หญิงคนใหม่เลยนะ
แล้วเราไม่บอกให้เขาพูดนะเราพูดแต่เขาต้องไปกับเราแล้วอยู่ข้างๆแล้วบอกว่าจริงค่ะ ใช่ค่ะถูกต้องค่ะหนูยังเป็นลูกป๊ากลับมาเหมือนเดิมและเราไม่ได้มาขอแต่งงานถ้าถึงที่สุดมันไปไม่ได้ก็จบแต่ณวันนี้อยู่ในสายตาไม่เอาหรอหรืออยากให้คบนอกสายตาแอบคบก็ได้นะแต่ไม่ต้องไปขู่เขาแบบนี้นะแต่พี่ว่าไปซึ่งหน้าไปด้วยเจตนาที่ดีคุยแบบมนุษย์ที่ดีคุยกัน
ครับพี่
ลองและถ้าเรายื่นข้อเสนอนี้แล้วผู้หญิงคนนี้ ไม่ยอมแปลว่าเขาไม่ได้รักเรามากพอเว้ย
ครับ
คือพี่อ่านว่าไม่แฟร์ถ้าจะให้เขาเลือกเราหรือเลือกพ่อแม่ไม่ควรเพราะฉะนั้นอย่าให้เขาต้องเลือกมันไม่ต้องเลือก แต่สิ่งที่เขาต้องทำคือเขาต้องยืนหยัดเพื่อเราโดยที่เขาก็ไม่ต้องเป็นลูกอกตัญญูที่จะทิ้งพ่อทิ้งแม่มาหาผัวเข้าใจป่ะ
ครับพี่
เพียงแต่เขาต้องยืนข้างๆเราแล้วพาเราเข้าไปเจอกันได้ แล้วสู้กันอยู่ตรงนั้นในที่สุดมันต้องมีบทสรุปอะไรสักอย่างก่อนที่เราจะยืนแล้วเดินออกมา
มาบอกเขาว่าให้ลองกลับไปทบทวน ตัวเองก่อนความคิดตัวเองว่าแบบยังรักเราจริงๆหรือว่าเห็นเราไปคนใหม่แล้วรู้สึกเสียดายมากกว่า
มันคิดไม่ได้หรอกเคผู้หญิงมันจะอยู่ในวังวนว่าเป้าหมายเดียวคือเอากลับ
บอกเขาเลยว่าได้ฉันก็ยังรักเธอมากเลยแต่วันเสาร์นี้นัดพ่อกับแม่เราไปคุยกันเอาเร็วสุดเลยนะวันเสาร์นี้เลย ตีเหล็กตอนร้อนแล้วเดินไปด้วยกันเธอกำลังอยากได้ฉันกลับไปในชีวิตอย่างสูงสุดตอนนี้เธอจะมีพลังงานขับเคลื่อนไปเดินไปด้วยกันฉันอยากได้เธอกลับมาในชีวิตฉันด้วยเหมือนกันพลังงานกำลังสูงเลยสองคนเดินไปด้วยกันถ้าเขาตอบว่า no ปฏิเสธงั้นจบอยู่คนเดียวก็ได้
เพราะยิ่งแอบคบกันไปเรื่อยๆอ่ะไอ้พลังงานที่แบบอยากจะไปหาพ่อแม่ยิ่งน้อยลง
ครับพี่
ก็ได้แล้วนี่หว่าพอได้กลับมาอีกทีก็ไม่หนุกเท่าไหร่นี่หว่า
ใช่ เอาไปคืน
เฉยๆละไอตอนที่อยากได้เนี่ยเอาเลยป่ะสู้ให้จบ
ครับพี่
คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องรีบยอมรับผมก็ได้ขอแค่โอกาสเท่านั้นเองผมจะอยู่ในสายตาถ้าที่สุดแล้วผมยังดีไม่พอก็ ค่อยว่ากัน
ครับ
อ่ะเป็นกำลังใจกับคุณเค ตอนนี้ไม่ได้เป็นกำลังใจคุณเคนะ เป็นกำลังใจกับผู้หญิงคนใหม่ เพราะตอนนี้ฟังแล้ว ผู้หญิงคนใหม่จะเย็นๆนะคะ มันยังไม่มีใครผิดอะไรทั้งนั้น เพียงแต่ว่าสถานการณ์มันเป็นเรื่องของช่วงเวลา ที่จังหวะมันอาจจะไม่ถูกต้อง
คุยกันได้ทุกรุ่น คุยกันได้ทุกเรื่อง แล้วก็อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรา
กดตรงไหน
ฮะต้องให้บอกอีกเหรอกดตรงนี้มั้งอ่ะไม่ใช่ มีอะไรให้กดก็ฝากกดหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ